Xiaomi Mi MIX 4 หลุดสเปคเพิ่ม คาดว่าจะมาพร้อมกับกล้องหน้าล่องหนได้ และชิปเซ็ต Snapdragon 888 Plus การชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ลุ้นเปิดตัวสิงหาคมนี้ ในราคาเริ่มต้นที่ 30,000 บาท เจาะฟีเจอร์เด็ดของ HUAWEI Watch 3 Series สมาร์ทวอทช์รุ่นท็อป วัดออกซิเจนในเลือดก็ได้ วัดอัตราการเต้นหัวใจก็ได้ พร้อมโหมดออกกำลังกายถึง 100 รูปแบบ โทรคุยสายโดยไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์มือถือในราคา 12,990 บาท วงในเผยโทรศัพท์มือถือจอพับได้ของ Google Oppo Vivo และ Xiaomi จะใช้แผงหน้าจอ OLED แบบ LTPO จาก Samsung ล้วนๆเลย สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ สวัสดียามเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ ระยะนี้ข่าวลือของสมาร์ทโฟน Xiaomi Mi MIX 4 เริ่มจะมีโหมกระหน่ำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับสเปคของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ถูกเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมครับ แหล่งข่าวจากประเทศจีนรายงานว่า Xiaomi Mi MIX 4 จะมีหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ OLED ขอบโค้ง ขนาดก็ใหญ่อยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus โดยจะมีการซ่อนกล้องเอาไว้ใต้หน้าจอครับ และมีการคาดการณ์ว่าจะไม่มีหน้าจอขนาดเล็กออกมาให้ใช้กันนะครับ อยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องด้วย เหมือนอย่างแบบก่อนหน้านี้สำหรับสเปคภายในนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 Plus มาพร้อมกับ RAM บนมาตรฐาน LPDDR5 แล้วก็ ROM UFS 3.1 ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ทำให้การอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยเร็ว การชาร์จแบตเตอรี่ก็เร็วมากเลยนะครับ ด้วยกำลังการชาร์จที่ 120 วัตต์ และการชาร์จแบบไร้สายก็ 70-80 วัตต์เลยถือว่าเร็วกว่าแบบเสียบสายของบางแบรนด์อีกนะ ส่วนการถ่ายรูปนะครับ Xiaomi Mi MIX 4 จะมีชุดกล้องหลังมา 3 ตัวด้วยกัน โดยเลนส์หลักเป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung ISOCELL GN1S รุ่นใหม่ล่าสุด ให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ซึ่งมีการปรับประสิทธิภาพการใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย Xiaomi Mi MIX 4 อาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MIUI 13 รวมถึงแท็บเล็ตอย่าง Mi Pad 5 สมาร์ทโฟน Mi CC11 โดยคาดการณ์ว่าราคาเปิดตัวของตัวโทรศัพท์มือถือ Mi MIX 4 รุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 หยวน หรือประมาณ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับสเปคที่เขาให้มาประมาณนั้นแหละ ใครที่สนใจก็ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ มาต่อที่อีกข่าวหนึ่งนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดถึงโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแล้ว คราวนี้เรามาที่นาฬิกากันบ้าง ดูเหมือนว่าอุปกรณ์ไฮเทคที่เรามักจะเห็นกันในภาพยนตร์ไซไฟต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมีตัวตนจริงในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับ และหนึ่งในอุปกรณ์ที่น่าสนใจนั้นก็คือ HUAWEI Watch 3 Series ไม่ว่าจะเป็น HUAWEI Watch 3 และ HUAWEI Watch 3 Pro 2 นาฬิกาอัจฉริยะรุ่นใหม่นะครับที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบรักสุขภาพไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์การวัดอัตราต่างๆนะครับของร่างกายที่ครบครัน โดยโหมดออกกำลังกายมีให้ใช้เนี่ยถึง 100 รูปแบบรวมถึงดีไซน์ดูแพงขึ้นด้วย อันแรกเลยก็คือตรวจวัดร่างกายนะครับได้ครบถึง 7 ประเภท HUAWEI Watch 3 Series จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ โดยสามารถตรวจวัดนะครับแล้วก็บันทึกค่าต่างๆของร่างกายได้ในการใช้ชีวิตประจำวันผ่านแอปพลิเคชัน Huawei Health โดยมีทั้งหมด 7 ประเภทด้วยกัน อันแรกคือตรวจวัดการหกล้มนะครับสำหรับ Active มันออกกำลังกายอยู่เป็นประจำนะครับหรือผู้ที่วัยกลางคนเนี่ยก็ต้องการดูแลสุขภาพที่เคร่งครัดมากยิ่งขึ้น รวมถึงผู้สูงอายุที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ หากสวมใส่นาฬิกา HUAWEI Watch 3 Series จะสามารถรับรู้ได้ทันทีนะครับว่ามีการหกล้มเกิดขึ้นไหม และหากไม่มีการตอบสนองต่อการล้มภายใน 1 นาที ตัวนาฬิกาจะมีการปรากฏขึ้นตอบสนองนะครับอย่างเร่งด่วนในเรื่องของการช่วยเหลือ แล้วก็ในการกดปุ่ม 5 ครั้งติดต่อกันนะครับ เพื่อส่งสัญญาณ SOS ที่จะโทรไปหาหมายเลขฉุกเฉินที่เราตั้งค่าไว้ได้นะครับสำหรับใครที่หกล้ม อันที่ 2 ก็คือตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายครับ ในสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 การที่มีอุปกรณ์ที่คอยตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายก็ถือว่าเป็นคุณภาพที่ดีนะครับ โดยสามารถกดเลือกเมนู Skin Temperature นะครับจาก HUAWEI Watch Series 3 และกด Must Zoom ได้เลย เพื่อทำการวัดอุณหภูมิ โดยจะแสดงผลแบบฟาเรนไฮต์แล้วก็องศาเซลเซียสให้เราครับ อันที่ 3 ก็คือตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจในขณะออกกำลังกายครับ HUAWEI Watch Series 3 ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์วัดอัตราการเต้นหัวใจขณะออกกำลังกายโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นการ cardio ที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วนะครับ ซึ่งนาฬิกาตัวนี้จะจับวัดอัตราการเต้นหัวใจที่ต่ำเกินไป ก็จะให้เราได้ทราบได้ว่าการออกกำลังกายในครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ผลตามที่ตั้งใจไว้ หากตรวจจับได้อัตราการเต้นหัวใจที่สูงเกินไป ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปการวัดที่ 4 นะครับก็คือออกซิเจนในเลือด อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจสำหรับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในรุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะวัดคุณภาพออกซิเจนในเลือดแบบเรียลไทม์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อจะได้รับถึงความเสี่ยงนะครับต่อการป่วยตามเกณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนในเลือดตอนนี้อยู่ที่ 95-100% ก็ถือว่าเป็นในเกณฑ์ปกตินะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็จะส่งผลให้เราทราบได้นะครับว่าเรานั้นเนี่ยควรจะดูแลตัวเองเพิ่มเติมยังไง อันที่ 5 ก็คือตรวจวัดความเครียดครับ การทำงานต่างๆ ข่าวสารในปัจจุบันก็ค่อนข้างมี Impact ต่อความรู้สึกเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีฟีเจอร์ตรวจวัดนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าตอนนี้เราเครียดเกินไปไหม ควรจะผ่อนคลายอย่างไรนะครับ นั่งสมาธิฝึกลมหายใจ ลดความเครียดควบคุมอารมณ์นะครับ แล้วก็อันที่ 6 ก็คือบันทึกกิจกรรมประจำวันนะครับ สามารถบันทึกกิจกรรมต่างๆ นอกเหนือจากการออกกำลังกายได้ เช่น การเคลื่อนไหวต่างๆของเรา การเดิน การก้าว เผาผลาญไปแล้วกี่แคลอรี่นะครับ และสุดท้ายที่ 7 ก็คือบันทึกคุณภาพการนอนนะครับ การนอนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ นอนหลับลึกหลับมากหลับกี่นาที อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน โหมดการออกกำลังกายมีถึง 100 รูปแบบนะครับสำหรับนาฬิกาตัวนี้ โดยรวมค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ตัว Huawei Watch 3 เนี่ยจะให้มา 450 มิลลิแอมป์ส่วน Watch 3 Pro จะให้มา 790 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ใช้งานผ่านสมาร์ทต่อเนื่องได้ยาวนานนะครับ ถึง 3 วันและ 5 วันเลยสำหรับตัว Pro ใช้ได้ 5 วันเลยนะครับ Huawei Watch 3 มี 2 แบบนะครับ ได้แก่ Active Edition ก็คือ 12,990 บาท และแบบสายหนัง Classic Edition คือ 14,490 บาทนะครับ สำหรับ Huawei Watch 3 Pro Classic Edition ที่มาพร้อมกับกรอบไทเทเนียมสายหนังนะครับ ตัวเรือนจะทำจากเซรามิกนะครับ มีราคาอยู่ที่ 21,990 บาทเลยทีเดียวสำหรับใครต้องการให้ดูแบบเป็นเครื่องประดับด้วยดูแพงขึ้นด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยเปิดให้สั่งจองพรีออเดอร์แล้วตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ พร้อมของแถมฟรีก็คือ Huawei Sleep Stem นะครับ หรือบริการ Huawei Music VIP นาน 3 เดือนนะครับ มูลค่า 1377 บาท เมื่อซื้อสินค้าผ่านทาง Huawei Experience Store แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับ ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Huawei Online Store Shopee Lazada แล้วก็ JD Central นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ ปิดท้ายนะครับ อีกข่าวหนึ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจอพับได้ นอกเหนือจากหน้าจอที่เราจะได้ใช้นะครับในโทรศัพท์มือถือที่ Samsung เป็นคนพัฒนาขึ้นมานะครับ หลายๆแบรนด์เนี่ยตอนนี้ก็ได้พึ่งพาเทคโนโลยีตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Vivo Oppo นะครับ ที่กำลังจะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่จะใช้หน้าจอ OLED LTPO จาก Samsung ที่มีค่าอัตรา refresh rate สูงที่ 120 Hz เหมือนกันทั้งหมดเลย หากใครติดตามข่าวสารเกี่ยวกับอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือเป็นประจำนะครับ ก็น่าจะพอทราบดีว่าทั้ง Google Vivo และ Oppo เนี่ยก็มีหลักฐานบ่งชี้ว่ากำลังพัฒนาและเตรียมที่จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือจอพับได้ของตัวเอง หลักฐานจากเอกสารการจดสิทธิบัตรนะครับและเอกสารการจดทะเบียนชื่อทางการค้าภายในบริษัทแล้วเนี่ยก็ยังมีผู้ที่ผลิตในข้างต้นนะครับอย่าง Samsung เนี่ยก็ให้ความน่าสนใจในส่วนนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับทางประธานการบริหาร Display Society China หรือ DSCC ระบุว่า Galaxy Z Flip 3 และ Galaxy Z Fold 3 จะมีขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว แล้วก็ 7.55 นิ้วตามลำดับ นอกจากนี้นะครับยังมีการเอ่ยถึง Google Vivo และ Oppo ด้วย แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ Xiaomi เนี่ยรวมอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัว Mi Mix 4 ไปแล้วนะครับในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าข้อมูลนี้เนี่ยมีความหมายเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจอพับได้ในรุ่นต่อไป จะใช้หน้าจอของ Samsung ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูขนาดหน้าจอข้างต้นก่อนละกัน อย่าง Galaxy Z Flip 3 เนี่ยพอกางออกมาจะมีขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว Z Fold 3 7.55 นิ้ว Google จอพับได้ 7.57 นิ้ว Oppo 7.11 นิ้ว Vivo 8.2 นิ้ว Vivo จอใหญ่อยู่นะ Xiaomi 8.1 นิ้วนะครับ หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ Samsung มีกำหนดการจะจัดงาน Galaxy Unpacked ครั้งถัดไปในวันที่ 11 สิงหาคมเดือนหน้า โดยจะมี Galaxy Z Flip 3 และ Z Fold 3 รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆ มาเปิดตัวด้วยในงานนี้ ส่วนแบรนด์อื่นๆที่เหลือนั้นเนี่ยยังไม่มีข้อมูลแม้กระทั่งในเรื่องของชื่อนะครับ เพราะนั้นเนี่ยต้องรออัปเดตเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆและดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสคริปต์นี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย